นาธรบทบาทศิริกัญญาบทบาทพิธาเนี่ยเป็นบทบาทที่ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่พอใจ นะครับใครใช้โซเชียลก็รู้ว่าโอ้โหตอนนี้ ไอ โอ เพื่อไทยเนี่ยเขาด่าศิริกัญญาด่าธนาธรด่าพิธาพูดตรงๆทุกวันนี้เนี่ยผมเห็น ไอ โอ ของฝั่งพรรครัฐบาลเนี่ยเขาไม่แตะพลเอกประยุทธ์เลยเขาไม่แตะพลเอกประวิตรเลยเขาไม่แตะคุณอนุทินเลยมันกลายเป็นประเทศไทยแบบใหม่ที่ช่วง หกสองถึงหกหก เนี่ยคนของรัฐบาลด่าประยุทธ์ด่าประวิตรอนุทินพอหลังเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วคนของรัฐบาลที่เคยด่าประยุทธ์ด่าประวิตรอนุทินวันนี้ชื่นชมประยุทธ์วันนี้ชื่นชมประวิตรวันนี้ชื่นชมคุณอนุทินหมดผมไม่ได้บอกว่าพลเอกประยุทธ์ผิดพลเอกประวิตรผิดหรือคุณอนุทินผิดแต่ผมตั้งคำถามกับ ความซื่อสัตย์ทางจริยธรรมของคนหลายคนไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่ประกาศว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะดำเนินคดีพลเอกประยุทธ์คดีเหมืองทองอัครา วันนี้ปากอมอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่บอกว่าเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต้องออกจากบ้านพักค่ายทหารวันนี้ปากอมอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่บอกว่าเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะตรวจสอบนาฬิกาหรูของพลเอกประวิตรวันนี้ปากอมอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่บอกว่านะครับคุณอนุทินมีปัญหาเรื่องการบริหารโควิดรวมทั้งสื่อของรัฐบาลทางตรงและทางอ้อมที่บอกว่าคุณอนุทินมีปัญหาเรื่องโควิดนะครับมีปัญหาเรื่องการบริหารยาไฟซ่งไฟเซอร์วันนี้ปากอมอะไรอยู่มันกลายเป็นกลับกาตาลปัตรกันไปหมดคนที่เคยวิจารณ์พลเอกประยุทธ์วิจารณ์พลเอกประวิตรวิจารณ์คุณอนุทินวันนี้ถ้าเอาผ้าขาวปูกราบคุณอนุทินคุณประยุทธ์คุณประวิตรได้แล้วเอาผ้าที่กราบนั้นเนี่ยนะครับไปวางบนหิ้งพระเพื่อบูชาเช้าเย็นได้คงจะทำกันแล้วทั้งที่สี่ปีที่ผ่านมาวิจารณ์คนเหล่านี้หมดแล้ววันนี้คนที่เคยวิจารณ์พลเอกประยุทธ์วิจารณ์พลเอกประวิตรวิจารณ์คุณอนุทินเนี่ยหันมาด่าพิธานะครับหันมาด่าก้าวไกลหันมาด่าธนาธรหันมาด่าศิริกัญญาราวกับธนาธรพิธานะครับศิริกัญญาก้าวไกล เป็นคนรัฐประหารเป็นคนต่อต้านพรรคเพื่อไทยเป็นคนรัฐประหารคุณยิ่งลักษณ์นะครับด่าคนเหล่านี้เยอะไปหมดเลยนะครับเพราะเมื่อด่าคนเหล่านี้เยอะไปหมดเนี่ยนะครับ ผมก็อยากดูว่าพรรคก้าวไกลเขาจะตอบโต้อย่างไรนะครับก็ต้องพูดตรงๆว่าพรรคก้าวไกลไม่เคยตอบโต้ขบวนการของพรรคฝ่ายรัฐบาลที่ตอนนี้ด่าพรรคก้าวไกลทั้งวันทั้งคืนเลยไม่มีเลย นะครับไม่เคยตอบโต้สื่อของฝั่งรัฐบาลที่เมื่อก่อนด่าประยุทธ์ประวิตรแต่ด่าวันนี้ด่าก้าวไกลทุกวัน ไม่มีเลย นะครับแล้วเมื่อวานนี้คุณธนาธรไปให้สัมภาษณ์นะครับในรายการคุณสรยุทธ์ก็พูดว่า คุณธนาธรไม่เคยมองเพื่อไทยเป็นศัตรูนะครับเพื่อไทยกับก้าวไกลคุณธนาธรอยากเห็นการจับมือกันเป็นพันธมิตรกันแล้วพูดเหมือนเดิมเหมือนที่ผมเคยพูดว่าทางออกของประเทศเนี่ยถ้าเพื่อไทยกับก้าวไกลจับมือกันเนี่ยประเทศเจริญก้าวหน้าลองนึกดูนะครับวันนั้นถ้าเพื่อไทยไม่ตระบัดสัตย์ตั้งรัฐบาลข้ามขั้ววันนี้คนไทยจะมีความสุขขนาดไหน นะครับวันนี้คนไทยจะมีความสุขขนาดไหนนะครับแต่มันไม่เกิดนะครับมันไม่เกิดเพราะเพื่อไทยเนี่ยเขาเลือกไปอยู่กับฝ่ายพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรจับมือกับรัฐบาลเก่าแต่สปิริตของพรรคก้าวไกลเนี่ยน่าชื่นชม นะครับธนาธรบอกว่าผมไม่โกรธเพื่อไทย ผมมองว่าเพื่อไทยกับพวกเราคือพันธมิตรกัน อนาคตใหม่เป็นพรรคซึ่งเกิดขึ้นมาเพราะมีพรรคแบบไทยรักไทยมาก่อน เห็นไหมครับเพราะเป็นคนที่มาที่หลังเขาให้เกียรติว่าถ้าไม่มีไทยรักไทยอุดมการณ์ใหม่ๆที่ไทยรักไทยถากถางทางเอาไว้ในปี สี่สิบสี่ อนาคตใหม่ก็จะไม่มีแนวคิดใหม่ๆ ขยับมาทำงานการเมืองนี่คือความเป็นธนาธรเขาให้เกียรติคน ถึงแม้เมื่อธนาธรพูดถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจคนของเพื่อไทยจะลุมด่าเขา พี่อ้วนภูมิธรรมก็ด่าอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็ด่าเด็ดพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ก็ด่าแล้วก็ด่าในแบบที่เราฟังแล้วก็งงเช่นบอกว่าทุกเรื่องที่ธนาธรเสนอรัฐบาลทำหมดแล้วน้ำประปาฟรีรัฐบาลไม่ได้ทำแน่นอนรถเมล์ไฟฟ้ารัฐบาลไม่ทำแน่นอนมติชนหน้าสามเขาเขียนเรื่องนี้เอาไว้ นะครับ พันธมิตรเพื่อไทยก้าวไกลแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเขาพูดถึงสปิริตอย่างนี้ว่าปัญหาของประเทศในเวลานี้หลายเรื่องเนี่ยนะครับถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกันได้เนี่ยนะ ประเทศฉลุย นะครับแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างนะครับสร้างการเมืองที่ เป็นความแตกต่างแต่สามารถจะร่วมกันทำงานได้ นี่คือสิ่งที่ก้าวไกลเสนอนะครับแล้วธนาธรก็ยืนยันว่าเวลาเขาเสนอแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจห้าแสนล้านของเขาเนี่ยเขาไม่ได้วิจารณ์เพื่อไทยแม้แต่คำเดียวแต่เพื่อไทยเนี่ยออกมาด่าธนาธรยิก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 นะครับตาเป็นหมูเป็นหมา ไปฟังคำสัมภาษณ์คำอภิปรายของธนาธรมันไม่มีพาดพิงเพื่อไทยเลยเขาเพียงแต่พูดว่าถ้าเขามีห้าแสนล้านเขาจะทำอะไรเขามีสิทธิ์พูดนี่ครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาก็เป็น ประชาชนห้าแสนล้านเป็นเงินประชาชนทุกคนก็มีสิทธิ์คิดผมก็มีสิทธิ์คิดว่าถ้าผมมีห้าแสนล้านจะทำอะไร แต่พอเพื่อไทยเห็นธนาธรพูดก็ด่ายิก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 แต่ธนาธรเนี่ยเขาหัวใจใหญ่เขาบอกว่าเขาไม่โกรธเพื่อไทยที่ด่าเขานะเขามองเพื่อไทยเป็นพันธมิตรมติชนหน้าสามก็เขียนเรื่องนี้ไว้นะครับเพราะวันนี้บรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่ธนาธรบอกว่าเขาไม่ได้มองเพื่อไทยเป็นศัตรูนะเขาคิดว่าประเทศนี้มันจะต้องมีพันธมิตรกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างแตกต่างกันแต่ว่าเดินหน้าทำงานให้ประเทศดีขึ้นเหมือนกันนะครับวันนี้นักข่าวที่ทำเนียบก็เลยไปสัมภาษณ์ บิ๊กทำเนียบซึ่งวันนี้เป็นวันอังคารก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรี นะครับพอมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยรัฐมนตรีก็มาเยอะนะครับนั่งสัมภาษณ์รัฐมนตรีทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับกับการแจกเงินนะครับเจอคุณภูมิธรรมนะครับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ผมก็นึกว่านักข่าวจะถามคุณภูมิธรรมเรื่องการแก้ปัญหาการส่งออก นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจที่มันไม่ดีเพราะการส่งออกมันตกต่ำนะครับก็นึกว่าจะมีคำตอบว่าการแก้ปัญหาการส่งออกที่มันติดลบ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ จะแก้อย่างไรก็ไม่ได้ยินการพูดถึงปัญหานี้แต่นักข่าวเขาไปถามคุณภูมิธรรมเรื่องนี้นะครับว่า คุณภูมิธรรมมองอย่างไรกับการที่คุณศิริกัญญานะครับเอ่อบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ จะต้อง แก้ไขอย่างไรบ้างนะครับการส่งออกมีปัญหาจะต้องแก้ไขอย่างไรนะครับ คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเรื่องนักการเมืองพูดไปพูดมามันไม่ต้องมาคุยกันแล้ววันนี้คุยเรื่องปัญหาบ้านเมืองดีกว่าคุยเรื่องตัวเลข จี ดี พี ที่ออกมาต่ำกว่าเป้าหมายก็ต้องรีบแก้ไขหากปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆก็จะเป็นปัญหาไม่ต้องมาคุยกันแล้วว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีนะครับตัวเลขที่ออกมาต้องแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ เออ คือจริงๆเนี่ยคุณภูมิธรรมต้องคุยเรื่องนี้เพราะตัวเลขส่งออกมีปัญหา แล้วตัวเลขส่งออกเป็นงานของคุณภูมิธรรม นะครับตัวเลขส่งออกเป็นงานของคุณภูมิธรรมนั้นคุณภูมิธรรมเนี่ยต้องคุย คนอื่นไม่คุยไม่เป็นไรแต่คุณภูมิธรรมต้องคุยนะคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่ต้องมาคุยเรื่องนักการเมืองแล้วไม่คุยหาทางแก้ปัญหาก็การที่นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์คุณภูมิธรรมเนี่ยแหละครับเขาอยากได้ยินการแก้ปัญหาว่าจะแก้ปัญหาเรื่องส่งออกยังไงนะครับคุณภูมิธรรมแกไม่ตอบไม่ยอมตอบนะครับแกบอกว่าอย่ามาคุยเรื่องนักการเมืองนะครับนักข่าวก็ ล็อกคุณภูมิธรรมต่อถามต่อว่าศิริกัญญาก็ถามนะว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ต่ำเนี่ยมันเป็นปัญหาภาคอุตสาหกรรมมากกว่าภาคการบริโภค นะครับ มองอย่างไรปรากฏว่าคุณภูมิธรรมไม่ยอมตอบบอกว่าศิริกัญญาคุณไปคุยกับสภาพัฒน์เพราะรัฐบาลไม่ได้เป็นคนเสนอตัวเลขสภาพัฒน์เป็นคนเสนอตัวเลขใครพูดมาเราก็รับฟังส่วนใครที่จะไม่เห็นด้วยก็ไปชี้แจง รัฐบาลมีหน้าที่ทำงานอย่างเต็มที่คุณศิริกัญญาเขาไม่ได้เห็นด้วยกับการแถลงของสภาพัฒน์ครับพี่อ้วนพี่อ้วนใจเย็นๆคุณศิริกัญญาเขาบอกว่า ตัวเลขสภาพัฒน์เนี่ยมันบอกว่าการบริโภคของประชาชนดีส่วนภาคอุตสาหกรรมเละ ทำไมการกระตุ้นของรัฐบาลถึงต้องไปแจกเงินให้คนไป คนไปบริโภคแทนที่จะไปแก้ปัญหาอุตสาหกรรมแก้ปัญหาส่งออก เขาไม่ได้ตั้งคำถามกับสภาพัฒน์กับพี่อ้วนเขาตั้งคำถามกับพวกพี่ เขาตั้งคำถามกับพวกพี่ว่าไอ้สภาพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจตกต่ำเพราะส่งออกกับการลงทุนภาครัฐแต่พวกพี่เนี่ยเอาเงินไปแจกห้าแสนล้านมันเกี่ยวกันตรงไหน เขาไม่ได้ถามสภาพัฒน์ เขาถามพวกพี่ นะครับเขาถามพวกพี่มันพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยมีหน้าที่ต้องตอบเขาไม่ใช่มาบอกว่าศิริกัญญาสงสัยอะไรไปถามสภาพัฒน์เขาไม่ได้ถามสภาพัฒน์เขาถามรัฐบาลเพื่อไทย เพราะสภาพัฒน์เขาแถลงตัวเลขมันเป็นงานประจำของเขาแต่รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนกู้เงินมาแจกห้าแสนล้านเราอ้างอ้างตัวเลขสภาพัฒน์ ซึ่งตัวเลขสภาพัฒน์เขาบอกว่าการบริโภคมันไม่ได้มีปัญหามันบวก แปดเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่มันมีปัญหาคือส่งออกมันลดการลงทุนภาครัฐมันต่ำ เพราะฉะนั้นรัฐบาลนะต้องตอบไม่ใช่บอกให้ศิริกัญญาไปถามสภาพัฒน์ไม่ใช่นะครับสับสนแล้ว โอ้มึนเลยนะครับเจอแบบนี้เข้าไปนะครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับแกคงไม่อยากจะตอบโต้ทางการเมืองอะไรกันนะครับขอบคุณคุณวัชระนะครับบอกว่าถ้าครั้งหน้าได้สองร้อยสี่สิบแต่เพื่อไทยไม่ครบทำอย่างไรครับอันนี้สนับสนุนมาทาง Super Chat ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านที่สนับสนุน Super Chat นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่ออกมาแสดงความเห็นนะครับก็คือ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับนักข่าวเจอคุณจุลพันธ์ที่ทำเนียบนะครับก็ถามคุณจุลพันธ์เหมือนกันว่าเนี่ยนะครับเรื่องของการกู้เงินมาแจกห้าแสนล้านนะครับมันเริ่มมีคำถามเยอะนะเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขที่ ภาพรวมประเทศมันไม่ดีมันโตแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสามแต่ การบริโภคพุ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับแล้วนักเศรษฐศาสตร์เริ่มมีดีเบตเรื่องนี้กันเดี๋ยวผมจะหาเวลามาอธิบายเรื่องนี้ลึกๆแล้วเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ มีนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำเริ่มคุยประเด็นนี้แล้วเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรที่การบริโภคการจับจ่ายบวกแปดแต่การลงทุนภาครัฐติดลบและการส่งออกติดลบมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาปรากฏการณ์นี้มันไม่ค่อยเกิดปกติดัชนีมันจะพุ่งไปในทางเดียวกัน นะครับแต่ปีนี้มันเกิดปรากฏการณ์ใหม่นะครับ นักข่าวก็ถามคุณจุลพันธ์ว่าเนี่ย ศิริกัญญาสงสัยหรือประชาชนสงสัยว่าทำไมนะครับเศรษฐกิจตกต่ำเพราะการส่งออกหดตัวและการลงทุนภาครัฐมีปัญหาแต่รัฐบาลกลับ กู้เงินมาแจกห้าแสนล้าน ปรากฏว่าพอนักข่าวถามแบบนี้คุณจุลพันธ์ตอบเหมือนคุณภูมิธรรมเป๊ะเลยครับ บอกว่า ยังไม่ได้ฟังสิ่งที่คุณศิริกัญญาพูดขอให้คุณศิริกัญญาไปฟังตัวเลขสภาพัฒน์แล้วกัน คือ ผมไม่รู้ว่าประเทศนี้มีปัญหาอะไรนะครับระหว่างหนึ่ง รัฐบาลมีปัญหาเรื่องการฟังคำถาม นะครับหนึ่งรัฐบาลมีปัญหาเรื่องการฟังคำถามเขาถามเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจ กับนโยบายรัฐบาลว่ามันไม่ตรงกันตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยการส่งออกมีปัญหาการลงทุนภาครัฐมีปัญหาการบริโภคของเอกชนไม่มีปัญหามันโต แปดเปอร์เซ็นต์ แต่รัฐบาลดันกู้เงินมาแจก ห้าแสนล้านเพื่อเพิ่มการบริโภค แล้วไม่ได้บอกว่าจะเร่งการลงทุนภาครัฐตรงไหนเขาถึงถามคำถามนี้ นะครับ นั่นคำถามของนักข่าวเนี่ยเขาไม่ได้ถามเรื่องสภาพัฒน์ นะครับเขาถามเรื่องของนโยบายรัฐบาลที่มันไม่ตรงกับตัวเลขที่สภาพัฒน์เขาแถลงนะครับว่ามันมาคนละทิศมันมาคนละทางกันได้อย่างไรตัวเลขสภาพัฒน์นะครับการส่งออกตกต่ำนะครับ ภาคอิเล็กทรอนิกส์ส่งออกไม่ได้นะครับการลงทุนภาครัฐตกต่ำทางแก้ของรัฐบาลดันเป็นการกู้เงินมาแจกห้าแสนล้านศิริกัญญาเขาถามตรงนี้ รัฐมนตรีช่วยคลังตอบเหมือนคุณภูมิธรรมนะครับว่าถ้าศิริกัญญาข้องใจตัวเลขสภาพัฒน์ให้ไปถามสภาพัฒน์ คือศิริกัญญาเขาไม่ได้ข้องใจสภาพัฒน์ครับ นะครับผมว่ารัฐบาลต้องเอาให้ชัดนะครับศิริกัญญาเขาไม่ได้ข้องใจสภาพัฒน์นะครับศิริกัญญาเนี่ยเขาข้องใจรัฐบาล นะครับว่าทำไมนโยบายรัฐบาลกู้เงินมาแจกมันไปเพิ่มการบริโภคของภาคเอกชนนะครับแต่ไม่ยอมแก้ปัญหานะครับการลงทุนภาครัฐที่มันตกต่ำนะครับการส่งออกที่มันตกต่ำศิริกัญญาเขาไม่ได้ถามสภาพัฒน์เขาถามรัฐบาลนะครับ โอ้ยผมมึนจริงๆนะเจอกันมุมมองแบบการเมืองแบบนี้เข้าไปไปไม่เป็นผมเลยไม่รู้ว่าตกลงรัฐบาลมีปัญหาเรื่องการฟังนะครับหรือว่ารัฐบาลเขาก็ตอบคำถามนี้ไม่ได้ ผมเชื่อว่านะครับทั้งพี่อ้วนภูมิธรรมกับคุณจุลพันธ์เนี่ยเป็นคนฉลาดแล้วก็ฟังคำถามออก ทั้งคู่เนี่ยรู้หมดแล้วว่าเขาถามเรื่องอะไรทั้งคู่รู้หมดแล้วว่าศิริกัญญาถามเรื่องนโยบายกู้เงินมาแจกมันจะช่วยการส่งออกอย่างไรนโยบายกู้เงินมาแจกมันจะช่วยการลงทุนภาครัฐอย่างไรทั้งคู่ฟังคำถามออกแน่นอน นะครับ คือผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีผมยังฟังออกเพราะฉะนั้นคนเป็นรัฐมนตรีต้องฟังออกมากกว่าผมนะ นะครับผมเป็นเพียงประชาชนกระจอกกระจอกยังฟังคำถามออกแล้วท่านผู้ชมที่ดูอยู่ผมก็ฟังคำถามออกรัฐมนตรีและทำเนียบซึ่งควรจะเป็นที่รวมของสุดยอดมันสมองของประเทศรวมคนฉลาดทั้งประเทศเนี่ยมันต้องฟังคำถามออกใช่ไหมครับถ้าประชาชนอย่างเรายังฟังคำถามออกแล้วทำเนียบรัฐบาลซึ่งมีแต่คนฉลาดเต็มไปหมดมีแต่อัจฉริยะของประเทศอยู่ในคอรอมอเต็มไปหมดเนี่ยเขาฟังคำถามออกอย่างแน่นอนเขารู้อย่างแน่นอนว่าศิริกัญญาถามเรื่องนโยบายกู้เงินมาแจกว่าจะแก้ปัญหาส่งออกตกอย่างไรแก้ปัญหา เอ่อนะครับเรื่องของการลงทุนภาครัฐอย่างไรเขาฟังออกแน่ๆ เขาไม่มีทางฟังไม่ออก แต่สิ่งที่เขาทำคือเขาเลือกที่จะไม่ตอบ เพราะเขาตอบไม่ได้ ว่าทำไม การบริโภคการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนโต แปดเปอร์เซ็นต์ รัฐบาล ดันกู้เงินมาแจก แต่ทำไมการส่งออกที่มีปัญหารัฐบาลไม่เร่งแก้ปัญหาส่งออก นะครับทำไมการลงทุนภาครัฐมีปัญหารัฐบาลไม่เร่งการลงทุนภาครัฐ เขาฟังคำถามออกอย่างแน่นอนแต่เขาไม่ตอบเพราะเขาตอบไม่ได้ เขาก็เลยใช้วิธีบอกให้ศิริกัญญาไปคุยกับสภาพัฒน์ศิริกัญญาไม่ได้มีปัญหากับสภาพัฒน์ ศิริกัญญามีปัญหากับนโยบายรัฐบาลเรื่องกู้เงินมาแจกย้ำนะครับเขามีปัญหาเรื่องการกู้เงินมาแจก เพราะการกู้เงินมาแจกไม่ได้แก้ปัญหาส่งออกตกต่ำไม่ได้แก้ปัญหาลงทุนภาครัฐฝืดเคือง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเห็นบรรยากาศเหมือนเดิมเลยก็คือว่า ศิริกัญญาตั้งคำถามแต่รัฐบาล ไม่มีใครกล้าตอบ นะครับไม่มีใครกล้าตอบนะครับเลี่ยงคำตอบทำเป็นไม่ได้ยินนะครับไล่ศิริกัญญาไปถามสภาพัฒน์ทั้งที่ศิริกัญญาไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับสภาพัฒน์เลยนะครับคุณอภิชาติบอกว่าเขาเข้าใจทุกอย่างค่ะแต่คงอยากสร้างสภาวะงงให้ประชาชนงงนะครับ เอ่อ คุณโบ๊ทวุฒิบอกว่าลุงสรเรียกคุณสรยุทธ์ลุงเลยครับลุงสรยุทธ์ยังบอกเลยว่าเท่าที่ฟังไม่เกี่ยวเลยกับที่คุณอ้วนพูดนะครับคุณมินนี่บอกว่าเลี่ยงไม่ตอบค่ะแค่นี้ก็เลือดสาดแล้วคุณบาสเกตบอลบอกว่าเรียกว่าโยนนะครับคุณมาน้อยธรรมดาบอกว่าโบยแบบลุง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 นะครับ อ่าโอเคนะครับความเห็นก็หลากหลายกันนะครับที่ มีมุมมองต่อเรื่องนี้ต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันจริงๆแล้วเรื่องที่มันที่สุดนะครับก็คือเรื่องของความมั่วซึ่งผมไม่กล้าใช้คำว่าโกหกนะครับเพราะว่าผมเนี่ย กลัวโดนรัฐบาลกลั่นแกล้งนะครับกลัวไลฟ์อยู่แล้วเน็ตลงเน็ตหลุดอะไรอีกนะครับแล้วก็หลุดแบบบางทีหลุด YouTube ไม่หลุด Facebook อย่างเงี้ย หลังๆพอบ่นปุ๊บก็เลยหลุดพร้อมกันทั้งสองอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้รัฐบาลแกล้งหรือเปล่าแต่รัฐบาลคุมกระทรวงดีอีถ้าเขาจะแกล้งเขาสามารถแกล้งได้ผมหวังว่าเขาจะไม่แกล้งนะครับเพราะว่าผมก็ทำงานของผมตามปกติไปนะครับ แล้วพูดจริงๆคนในรัฐบาลก็รู้จักผมเกือบหมดนะครับเพียงแต่ว่า เมื่อก่อนผมวิจารณ์พลเอกประยุทธ์นะครับเพราะพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านวันนี้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลผมก็ตรวจสอบ ผมไม่ได้มีอคติกับพรรคเพื่อไทยนี่ครับผมก็ตรวจสอบไปเคยตรวจสอบพลเอกประยุทธ์ยังไงผมก็ตรวจสอบรัฐบาลแบบเดียวกันอย่างนั้นนะครับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจุดยืนของพรรคเพื่อไทยคือเป็นรัฐบาลแต่ผมเป็นประชาชนนี่ครับ พลเอกประยุทธ์จะเป็นรัฐบาลผมก็เป็นประชาชนนะครับพรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลผมก็เป็นประชาชนดังนั้นข้างหลังผมมันมีแต่ประชาชนผมไม่เข้าข้างรัฐบาลประยุทธ์หรือรัฐบาลเพื่อไทยอยู่แล้วครับหน้าที่ผมคือการพูดแทนประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นจะมากดผมด้วยเรื่องอะไรผมทำหน้าที่แทนประชาชนนี่ครับ เคยทำหน้าที่แทนประชาชนยุคพลเอกประยุทธ์ยังไงก็ทำแทนประชาชนยุคพรรคเพื่อไทยอย่างนั้นไม่ต้องโกรธผมนะครับไม่ต้องขน ไอ โอ มาด่าผมลับหลังไปปล่อยข่าวด่าผมต่างๆนานานะครับไม่ต้องทำนะครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งวันนี้เป็นเรื่องที่แย่ที่สุด สับสนที่สุด นะครับนั่นก็คือเรื่องของตกลงเนี่ยไอ้กฎหมายการกู้เงินมาแจกเนี่ยทำไปถึงไหนแล้ว อันนี้ปัญหาแล้ว ครับรัฐบาลบอกยิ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 กว่าการกู้เงินมาแจกเนี่ยต้องรีบทำนะครับการกู้เงินมาแจกเนี่ยนะครับ จะต้องรีบทำให้เร็วตามสูตรที่รัฐบาลบอกว่าต้องการกู้เศรษฐกิจเนี่ยต้องเร็วและต้องแรงนะครับแต่ปรากฏว่าไอ้กฎหมายกู้เงินมาแจกเนี่ย คนในรัฐบาลพูดไม่ตรงกันเลยแต่ละวันนะครับคุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมดูนะครับโลกนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า digital footprint ทุกวันนี้คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดู คุณภูมิธรรมบอกแบบนี้ว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับส่งกฎหมายกู้เงินมาแจกเนี่ยนะครับ ให้กฤษฎีกาแล้วท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวเก่ามาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ นะเดี๋ยวเอาข่าวเก่าขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้คือข่าวใหม่นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นว่ากฤษฎีกาแจงคลังยังไม่ส่งตีความอันนี้คือข่าวใหม่นะครับแต่จะเอาข่าวของเอ่อรัฐบาลในวันที่สิบสี่นะครับ พฤศจิกามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับวันนั้นนะครับรัฐบาลโดยรองนายกนี่ให้สัมภาษณ์ชัดเจนนะครับว่าเรื่องของกฎหมายกู้เงินมาแจกนั้น ส่งให้รัฐบาลเออส่งให้กฤษฎีกาตีความแล้วท่านผู้ชมดูนะครับภาพกำลังมาแล้วนะครับ ทีมงานเอาภาพขึ้นครับทีมงานมีไหมครับ ไม่มีหรอกครับทำเองคนเดียวนะครับอันนี้กะให้ฮานะครับ ทำเป็นเท่เหมือนมีทีมงานนะครับ อ่านะครับคุณภูมิธรรมก็ให้สัมภาษณ์นะครับในวันที่สิบสี่พฤศจิกาว่า เอ่ออย่างที่มติชนเขาลงเนี่ยครับภูมิธรรมเผยส่งพรบกู้เงินให้กฤษฎีกาตีความแล้วย้ำดิจิทัลวอลเล็ตทำตามสัญญาที่หาเสียงไว้ เนี่ยฮะ สิบสี่พฤศจิกาให้สัมภาษณ์ว่าส่งกฤษฎีกาตีความแล้ว นะครับ เนี่ยนะฮะสิบสี่พฤศจิกาให้สัมภาษณ์ว่าส่งกฤษฎีกาตีความแล้วนะครับตอนนี้ก็รอผลการตีความของกฤษฎีกาว่าจะมีความเห็นอย่างไรต่อกฎหมายกู้เงินนะครับคุณภูมิธรรมวันนั้นก็ย้ำว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดจะกู้นะครับแต่มีข้อติดขัดแล้วต้องกู้เนี่ยก็ เเคารพกันหน่อยนะครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยตามตามที่หาเสียงไว้กับประชาชนก็เลยต้องกู้จริงๆหาเสียงว่าแจกนะครับไม่ได้หาเสียงว่ากู้นะครับ อ่าอันนี้คือสิบสี่พฤศจิกายนนะครับพอมาถึงวันนี้นะครับ มันกลับตาลปัตรกัน วันนี้เนี่ยกฤษฎีกาออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว นะครับว่ารัฐบาล ยังไม่ได้ส่งกฎหมายการกู้เงินนะครับให้กฤษฎีกาตีความเลย มันมั่วกันหมดแล้วนะครับกฤษฎีกาให้สัมภาษณ์วันนี้นะครับว่า รัฐบาลนะครับยังไม่ได้ส่งกฎหมายนะครับ การกู้เงิน ดิจิทัล ห้าแสนล้านบาทให้กฤษฎีกาตีความนี่เป็นข่าวที่ลงกันหมดทุกสื่อนะครับ มติชนก็ลงนะครับข่าวสดก็ลงฐานเศรษฐกิจก็ลงไทย พี บี เอส ก็ลงคุณปกรณ์นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเปิดเผยว่ากฤษฎีกานะครับยังไม่ได้รับหนังสือจากกระทรวงการคลังนะครับถึงกฤษฎีกาสอบถามเรื่องการตีความข้อกฎหมายต่างๆเลย อันนี้เลขากฤษฎีกาพูดนะครับ ถ้ารัฐบาลไม่พอใจ อย่าไปไล่เลขากฤษฎีกานะครับเลขาเขาเป็นข้าราชการเขาซื่อสัตย์เขาไม่โกหกประชาชนนะครับเขาไม่ยอมให้รัฐบาลโยนขี้ใส่ขอโทษครับพูดคำหยาบเขาไม่ยอมให้รัฐบาลโยนอุจจาระใส่เขานะครับเลขากฤษฎีกาบอกว่าขณะนี้กฤษฎีกายังไม่ได้รับหนังสือจากกระทรวงการคลังเรื่องข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการกู้เงินห้าแสนล้านบาทนะครับ เลขากฤษฎีกาเขาพูดชัดเลยนะครับว่าวันนี้ถามนายจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังในฐานะกรรมการชุดใหญ่ นะครับ ถึงการทำหนังสือถึงกฤษฎีกา เลขากฤษฎีกาบอกว่าถามรัฐมนตรีว่าหนังสือมันออกมาหรือยังไม่ได้ถามว่าถึงหรือยังครับถามว่าคุณเนี่ยออกหรือยังกฤษฎีกาถามรัฐมนตรีช่วยคลังรัฐบาลคุณออกหนังสือมาหรือยังคุณจุลพันธ์บอกว่ายังไม่ได้ออก แต่ที่ผ่านมากลับมีข่าวว่าหนังสือส่งมาตั้งแต่วันอังคารก่อนนะครับทำให้กฤษฎีกาโดนโจมตีว่าทำงานช้าซึ่งจริงๆยังไม่ได้มีหนังสือส่งมาที่กฤษฎีกาเลย กฤษฎีกา เขาเกรงใจรัฐบาลเขาไม่กล้าพูดว่ารัฐบาลโกหกนะครับแต่เขาใช้คำว่ามีข่าวออกมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนว่าส่งหนังสือถึงกฤษฎีกาแล้ว วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดสัปดาห์ก่อนลบไปเจ็ดวันก็คือวันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่คือวันที่มีการประชุมครม.รอบที่แล้วซึ่งคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าส่งพรบกู้เงินให้กฤษฎีกาตีความแล้ว รองนายกบอกวันที่สิบสี่นะครับว่าส่งพรบกู้เงินให้กฤษฎีกาตีความแล้วผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ เลขากฤษฎีกามาที่ทำเนียบเองให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าไม่เคยมีการส่งหนังสือให้กฤษฎีกาตีความ แล้วก็พูดพาดพิงไปว่าสัปดาห์ที่แล้วมันมีคนให้ข่าวว่ามีการส่งหนังสือให้กฤษฎีกาแล้ว กฤษฎีกาวิจารณ์รองนายกครับ แต่เขาเกรงใจรัฐบาลและเกรงใจรองนายก เขาไม่พูดว่ารองนายกเป็นคนให้ข่าวเขาไม่พูดว่ารัฐบาลเป็นคนให้ข่าว นี่แหละครับ ประเทศไทยวันนี้ เอาแค่พูดความจริงเรื่องส่งกฎหมายกู้เงินห้าแสนล้านไปให้กฤษฎีกาหรือยังรัฐบาลยังพูดไม่ตรงความจริงเลย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับตามขั้นตอนเนี่ยนะครับเมื่อประชุมเรื่องคณะกรรมการกู้เงินแจกชุดใหญ่แล้วเนี่ยก็จะต้องมีมติให้กระทรวงการคลังซึ่งเป็นฝ่ายเลขาในที่ประชุมเนี่ยทำหนังสือมายังกฤษฎีกานะครับตอนนี้กฤษฎีกายืนยันว่ายังรอหนังสืออย่างเป็นทางการการยกร่างกฎหมายยังไม่มีอะไรเลย นะครับกฤษฎีกาบอกว่าถ้ากระทรวงการคลังส่งหนังสือมาก็จะเข้าสู่คณะกรรมการกฤษฎีกาชุดปกติไม่มีกระบวนการพิเศษนะครับถ้าเข้าเงื่อนไขทำได้ก็ทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้นะครับถ้าทำได้ก็ยกร่างกฎหมายถ้าทำไม่ได้นะครับก็ส่งกลับไปรัฐบาลพิจารณาเองย้ำอีกครั้งว่ายังไม่มีการเสนอร่างกฎหมายอะไรเลยนะครับย้ำอีกครั้งเลขากฤษฎีกายืนยันว่ารัฐบาลโกหก เลขากฤษฎีกายืนยันว่ารัฐบาลโกหก นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเขาบอกทางอ้อมรัฐบาลโกหกว่าหนึ่งยังไม่มีการเสนอกฎหมาย นะครับตอนนี้ยังรออยู่ นะครับ แต่ keyword คือกฤษฎีกาบอกว่าถึงคำถามจะยังไม่ถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่กฤษฎีกาก็ตรวจสอบกฎหมายสำคัญหลายฉบับแล้วเช่นรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องการจ่ายเงินแผ่นดินพรบเงินคงคลังพรบงบประมาณพรบวินัยการเงินพรบการบริหารหนี้สาธารณะด้วยเพราะฉะนั้นกฤษฎีกาเตรียมแล้วส่วนรัฐบาลวันนี้ กฤษฎีกาไม่กล้าพูดว่ารัฐบาลโกหกแต่ผมกล้าพูด เพราะเมื่อรัฐบาลเป็นคนให้ข่าวว่าส่งกฎหมายไปยังกฤษฎีกาแล้วแต่กฤษฎีกายังบอกว่าไม่ได้มีการส่งก็แปลว่ารัฐบาลโกหก มันมีอยู่แค่นี้เอง ไม่รัฐบาลโกหกกฤษฎีกาโก